สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Mali อีกแล้วนะคะ มาในคอนเทนต์ของการแต่งหน้าในลุคสายฝอสายฝอของ Mali วันก็จะเป็น สไตล์ของเราเนาะไม่ของคนอื่นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งของเราก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะอ่าวันนี้ก็จะแต่งลุคสายฝอมาดูกันเลยค่ะว่าเราแต่งออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะไม่ยุ่งยากเลยเริ่มไปเลยค่ะไม่ต้องมีคอนซีลเลอร์หรือว่าไม่ต้องมีเอ่อ primer หรืออะไรทั้งสิ้นเพราะว่าเราเราแต่งโดยที่แต่งอยู่บ้านนะคะในช่วงนี้แต่งอยู่บ้านนะคะไม่ไม่ได้ออกไปข้างนอกก็ไม่ได้เจออากาศร้อนหรือว่าจะต้องทำให้หน้าของเราเนี่ยโดนแดดโดนเหงื่อที่มันมีเหงื่อมากมันก็จะเยิ้มใช่ไหมคะมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมี primer มีคอนซีลเลอร์อะไรพวกนั้นนะคะแล้วก็หน้าเราก็อยู่ในถือว่าสุขภาพดีพอสมควรนะคะไม่ได้ไม่ได้ขอบใต้ตาก็ไม่ได้คล้ำหรือว่าไม่ได้มีรอยแผลไม่ได้มีรอยแผลที่เกิดจากสิวนะคะก็เริ่มที่ ใช้ รองพื้นกันเลยค่ะเหมือนกับเมื่อวานนี้เลยนะคะรองพื้นก็เหมือนเดิมเลยค่ะเอาวันนี้แต่ว่าเมื่อวานนี้ผสมสองสีใช่ไหมคะคือสีที่มันเป็นสีเบอร์สองกับสีเบอร์หนึ่งวันนี้ก็จะใช้แค่สีเบอร์สองเบอร์เดียวเพื่อที่จะทำให้หน้าเราออกแนวแบบฝอๆหน่อยนะคะคล้ำๆหน่อยอะไรประมาณนี้เนาะเริ่มกันเลยค่ะ แต้มไปเลยค่ะที่หน้าของเราทำเหมือนเดิมเลย แล้วก็เกลี่ยค่ะเกลี่ยใช้มือเกลี่ยนี่แหละนะคะ ค่ะเมื่อลงรองพื้นเสร็จแล้วนะคะลำดับถัดไปเลยนะคะสิ่งที่เราจะทำก็คือทาที่ตาของเรานะคะวันนี้ก็จะมาในลุคของฝอแบบเข้มหนักๆจัดเต็มๆนะคะติดขนตาด้วยเนาะอ่ะไปดูเลยสีแรกที่เราจะทานะคะวันนี้ก็จะใช้สีพวกโทนน้ำตาลนะคะน้ำตาลเข้มน้ำตาลเข้มน้ำตาลออกแดงๆที่โคนตานะคะแล้วก็เปลือกตาข้างหลังนี่ก็จะเป็นโทนเข้มหนาเลยแล้วก็ออกไปโทนของโทนสีน้ำตาลดำอะไรพวกนี้นะคะ วันนี้ก็ไม่ใช้ไม่ใช้แปรงนะคะเป็นใช้มือเหมือนเดิมเนาะใช้มือก็จะถนัดกว่านะคะแล้วแล้วแต่เนาะสีแรกนะคะที่จะทาวันนี้ก็จะเป็นสีนี้สีนี้ค่ะสีนี้นะคะ ทาที่ โคนตาก่อน ค่ะก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ต่อไปนะคะต่อไปสีที่สองที่จะทานะคะก็จะเป็นสีนี้ สีนี้นะคะสีนี้ ถัดมาเลยค่ะ ถัดมาเลย วันนี้ถ้าออกมาหนักๆหน่อยก็อย่าตกใจนะคะ อ่ะทีนี้ก็จะเหลือปลายตาตรงนี้ใช่ไหมคะก็จะไปที่ สี นี้ค่ะ ทาไปเลย อ่ะก็จะประมาณนี้ถ้ามันเป็นคล้ำๆดำๆหน่อยอย่าเพิ่งตกใจนะคะเรายังไม่เกลี่ยนะ ต่อมาก็จะใช้แปรงใช้แปรงในการเกลี่ยนะคะอ่ะข้างบนก็จะใช้ตรงนี้สีขาว เติมสีดำที่หางตาสักหน่อยนะคะนี้ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะในเรื่องของตานะคะเสร็จข้างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาทำข้างนี้ต่อค่ะค่ะถัดไปก็จะเป็นการลงที่ใต้ตาของเรานะคะก็จะเป็นโทนสีเข้มเลยสีน้ำตาลสีน้ำตาลเข้มสีดำแบบนี้เลยนะคะ ไปเลยเนาะ ลงมาเกือบสุดเลยนะคะ เกือบโคนตาเลยเนาะตรงนี้เลยนะคะเกือบเลยต่อไปเป็นการกรีดอายไลเนอร์นะคะที่ใต้ใต้ขอบตาข้างในเลยนะคะ ตาของเมอรินดาเข้มดีมากนะคะกรีดลงไปเลยค่ะ ทำไปเลยทั้งสองข้างนะคะ ได้ขอบตาล่างเข้มๆแบบนี้แล้วก็ต้องทำข้างบนด้วยนะคะกรีดอายไลเนอร์นะคะให้เฉียบๆไปเลยวันนี้ หางยาวๆนะคะเน้นที่ว่าหางยาวๆเวลากรีดอายไลเนอร์ก็เขาก็จะให้มองต่ำใช่ไหมคะจะได้ทำง่ายๆเนาะกรีดมาเลยค่ะวันนี้ไม่ต้องระวังอะไรมาก เพราะว่าสีตาเรามัน ดำอยู่แล้วเนาะ ถ้าใครจะบอกว่าไม่คมเขาก็จะมองไม่ชัด ง่ายค่ะวันนี้กรีดมาเลยค่ะกรีดยาวๆเลยนะคะวันนี้ก็จะกรีดยาวมาเลย แต่งแบบว่า ตายกันข้างนึงเลยแต่งแล้วไม่ต้องออกไปไหนค่ะ เพราะว่าถ้าออกไปก็คนก็จะกลัวเนาะ แต่งลักษณะแบบนี้จะต้อง ไปปาร์ตี้กลางคืนเท่านั้นแต่ช่วงนี้พักก่อนนะคะแต่งแล้วไปนอนซะเนาะ อยู่บ้านนะคะหยุดอยู่บ้าน เพื่อชาตินะคะทุกคน อันนี้ดีใจมากดูรายการโควิดอะไรนะไอ้ที่เขามาสถานการณ์เนาะรายงานสถานการณ์ทุกวัน บอกว่าวันนี้ ลดลงผู้ติดเชื้อลดลงเหลือแปดสิบเก้าเป็นเรื่องที่น่ายินดีค่ะอยากให้ลดลงแบบนี้ทุกวันเลย ลดลงแบบเยอะกว่านี้นะอันนี้ก็ถือว่าสูงอยู่ยังสูงอยู่เลยเนาะค่ะ โอเคก็จะเอาประมาณนี้เนาะนี่ก็ถือว่าจับมากแล้วแหละเนาะแล้วก็ทำข้างนี้เสร็จแล้วก็ต้องมาทำข้างนี้ด้วยนะคะ เมื่อตาเสร็จแล้วนะคะก็มาต่อที่คิ้วค่ะตาก็ดำปื้อเลยนะคะก็จะเอ่อคิ้วก็จะเป็นสีน้ำตาลก็คงจะไม่ใช่เนาะวันนี้ก็เปลี่ยนสักหน่อย วาดโครงคิ้วทั้งสองสองข้างเลยนะ อันนี้คิ้วก็จะแบบเฉียวหน่อย น่าจะสูงอะ ทำแบบสูงๆสายฝอ ฝอไหนเนาะ <laughs> แต่งแล้วนี่แบบว่า เปรี้ยวก็ไป นะก็ไม่รู้เผื่อโดนใจสายฝอก็ได้เนาะใครจะไปรู้นะคะก็จะหางคิ้วยาวๆคิ้วเล็กๆหน่อยนะคะวันนี้ ยาวๆเล็กๆก็จะไม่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 แบบสไตล์เกาหลีนะก็จะประมาณนี้นะคะข้างนี้แล้วก็ข้างนี้เนาะทำทั้งสองข้างให้เหมือนกันค่ะก็จะได้ประมาณนี้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราเติมหางมันหน่อยเนาะเพราะว่ามันเป็นสีน้ำตาลใช่ไหมคะโอ้อยากได้ให้มันเป็นสีแบบเข้มเหมือนกับตาเราเนี่ยเดี๋ยวเติมหางเอาอายไลเนอร์นี่แหละค่ะเรียบหางไปก่อนเนาะกรีดที่หางเนาะค่ะ ที่หางมันให้มันเข้มแล้วก็คมเพิ่มขึ้นนะคะ กรีดลงไปเลย อ่ะก็จะได้ประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ ทำทั้งสองข้างเลยค่ะคิ้วทั้งสองข้างก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะไอโคนคิ้วเนี่ยเราก็จะทาบางๆเนาะเบาๆจะไม่ให้มันเข้มนะถ้ามันเข้มหมดเลยหน้าเรานี่จะแบบว่าจัดจ้านมากก็คือมันจะเข้มมากน่ากลัวเนาะทีนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะดัดขนตาปัดมาสคาร่าแล้วก็ติดขนตาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือติดขนตาละทั้งสองข้างเลยนะโอ้โหสะพรึงมากจะบอกว่าขั้นตอนติดขนตาเป็นอะไรที่ยุ่งยากมากเออติดที่คนอื่นอะได้นะติดที่ตัวเองอะโหดร้ายมากเดี๋ยวต้องฝึกบ่อยๆนะคะกว่าจะได้เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ไปเรียนรู้กับตัวเองก่อนนะคะว่าวิธีการติดขนตาง่ายๆเนี่ยมันทำยังไงเนาะค่อยจะแบบว่าเออมาเล่าให้ฟังเนาะว่าติดแบบนี้ติดแบบนี้ช่วงลักษณะประมาณโคนตาหรือว่าหางตาเอาวางไว้กี่องศาอะไรเงี้ยเออค่อยค่อยจะได้เอามาเล่าให้ฟังว่าทำยังไงมันง่ายกว่ากันก็เมื่อกี้ก็นานพอสมควรเลยอ่าทีนี้ต่อไปเราก็จะติดตาสองชั้นให้แบบว่าคึงๆไปอีกก็จะชอบมากนะคะอ่าถ้ามีโอกาสได้ทำศัลยกรรมนะสิ่งที่โออยากทำที่สุดก็คือตาสองชั้น เพราะว่าตาสองชั้นมันหลบในอ่ะมันไม่ค่อยเนี่ยอุ้ยดูตรงนี้นะข้างนี้มันไม่เหมือนข้างนี้ข้างนี้มันโอเคกว่าเนาะไม่ไม่เป็นไรถือว่าเป็นครั้งแรกไม่ใช่สิก็หลายครั้งอยู่ก็ไม่เคยจะประสบความสำเร็จเท่าไหร่ เดี๋ยวฝึกเรื่อยๆก็คงดีขึ้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นกาวติดนี่นะคะตาสองชั้นเนาะก็จะเป็นลักษณะแบบจุ่มน้ำอ่ะตากลมสักนิดนึง เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เลือกเลยค่ะว่าเราจะเอาไว้มันไว้อยู่สักตรงไหนประมาณไหนนะเออพลาดแล้วที่จริงมันต้องติดไอ้นี่ก่อนติดขนตา ไม่เป็นไร ได้อยู่ได้อยู่อ่ะติดแล้วนะคะนี่ติดละมันก็จะแบบว่าสองชั้นหนาขึ้นเออไปทำข้างนั้นก่อนนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทั้งสองข้างเนาะถัดมาก็จะไล่ดั้งหน่อยนะไล่ดั้งให้พุ่งๆเลยวันนี้นะคะแล้วก็ จะ shading ด้วยเอาให้แก้มเยอะๆนี่มันหายไปเลยเนาะ ก็ไล่เลย ก็จะทำคลิปสั้นๆนะมันไม่สั้นอีกแล้วเนี่ยจะไปตัดยังไงให้มันดีขึ้นได้เนาะนี่ อ่านี่นะคะ ทีนี้เราก็ shading ที่ จมูกเรา จมูก นี่ ขึ้นหรือยังขึ้นละ อ่ะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวให้มา shading ต่อถัดไปก็ทาแป้งฝุ่นค่ะแป้งฝุ่นแป้งฝุ่น กดไปเลยนะ กดไปให้ทั่วเลยนะคะทาแป้งฝุ่นเสร็จแล้วนะคะเมื่อกี้เราก็จะ shading นะคะ shading กันเลยเนาะ เมื่อกี้ก็พูดผิดเนาะบอกว่า shading ใช่ไหมคะไม่ใช่นะเป็นการ contour กรอบหน้านะคะเออก็เรียบร้อยแล้วนะคะ contour ยังไงก็ยังหน้าใหญ่อยู่เหมือนเดิมเนาะไม่เป็นไรนะคะทีนี้หลังจากนั้นแล้วเราก็จะปัดแก้มค่ะปัดแก้ม วันนี้ใช้สี สีนี้ค่ะ ส้มๆพีชๆมี glitter หน่อย ปัดเลย ปัดวันนี้จะปัดไม่เข้มนะคะเสร็จเรียบร้อยค่ะปัดแก้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากนั้นเราก็จะ ทาลิปสติกนะคะวันนี้เอา สีไหนดีตอนแรกว่าจะทาสีแดงแบบ แดงแบบแป๊กไปเลยอะแล้วทีนี้ หาไม่เจอ หาไม่เจอเนาะเราก็จะทาแบบ สีนี้แบบ นี่นะคะสีนี้นี่ นูดแบบเข้มๆทาเลยค่ะ นี่นี่เอา ฝุ่นๆ ทาที่ขอบปาก ทาซ้ำตรงกลางอีกสักนิดหนึ่งนะคะ ก็จะได้แบบ สายฝอเปรี้ยวๆเผ็ดๆ